รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัพเพ สัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังสารธรรมจากพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมอุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งท่านได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องปาโมชกถาหรือการชื่นชมยินดีครับซึ่งหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาที่พระเดชพระคุณได้นำมากล่าวนั้นมีสาระและมีรายละเอียดที่น่าสนใจที่สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมเลยครับ
การทำบุญทำกุศล ถ้าทำด้วยใจที่ พร้อม เราก็จะได้บุญทันที ไม่ต้องรอนาน เพราะ คำว่าบุญเป็นชื่อของความสุข สุขัดเสตังอธิวจนัง คำว่าบุญนั่นเป็นชื่อของความสุข หลายคนอาจจะสงสัย ถ้าบุญเป็นชื่อของความสุข แล้วทำไมเวลาทำบุญ เช่นให้ทาน เรามักไม่ค่อย จะสุขสักเท่าไหร่ ฟังเทศน์ก็งั้นๆแหละ มันสุขตรงไหน ทำความดีมีความสุข ได้ยินกันบ่อยมาก ความดีบุญกุศล บางคนแย้งบอกว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป กลายเป็นว่าทำดีเป็นของแสลง ทำบุญแล้วไม่ได้ความสุข บางทีก็ได้ความทุกข์ เรื่องนี้อยู่ที่เราต้องทำความเข้าใจว่า บุญคือคุณงามความดี เป็นการทำประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน ประโยชน์ส่วนรวม การให้ทานก็เป็นการทำประโยชน์ การรักษาศีลก็เป็นการทำประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและคนอื่น และส่วนรวม ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ทำให้คนอื่นเขามีความปลอดภัย เพราะเรา การเจริญจิตภาวนาเราก็ได้ประโยชน์ ได้สติได้ปัญญา และเรายังทำประโยชน์ เพราะจิตภาวนานั้นแก่ผู้อื่น สรุปแล้วเรื่องบุญเรื่องความดีเป็นเรื่องของการทำประโยชน์ ทำประโยชน์แล้วให้ความสุขอย่างไร จริงๆนะทั้งวันเนี่ย เราทำประโยชน์กัน ตามหน้าที่ ที่ว่าทำประโยชน์ตามหน้าที่ก็คือ เราทำงาน ค้าขายบ้าง ก็หาสินค้าที่ดีมีประโยชน์ มาเสนอแก่ลูกค้า เป็นครูก็หาความรู้มาสอนให้ลูกศิษย์ เป็นลูกจ้างก็ทำประโยชน์ให้บริษัท มีอะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่เรา ไม่ทำประโยชน์เนี่ย สำหรับคนทั่วไปไม่มี จะมีก็แต่คนพาล คนโง่เขลา ที่อยู่สักว่าหายใจเข้าหายใจออก อยู่ไปวันๆไม่ได้ทำประโยชน์ให้โลกนี้เลย อย่างนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเขาหรอก แต่คนที่เป็นบัณฑิตมีปัญญา คนธรรมดานี่แหละ ทำประโยชน์ตลอดเวลา แต่เรามักจะทำ ตามหน้าที่ เป็นเจ้าอาวาสก็มาเทศตามหน้าที่ ถ้าคิดอย่างนี้ก็ไม่ได้ บุญที่เกิดจากการแสดงธรรม ไม่ได้ทำบุญนะ ทำสักแต่ว่าเป็นหน้าที่ พ่อแม่พาลูกไปส่งโรงเรียนก็ทำสักว่าเป็นหน้าที่มาส่งที่วัดประยูรนี่แหละแล้วก็กลับ เย็นก็มารับ ตามหน้าที่ เขาให้ลงโบสถ์มาฟังเทศน์ก็มากัน ตามหน้าที่ อะไรที่ทำโดยรู้สึก ว่ามันเป็นเรื่อง ต้องทำ มันจะไม่เป็นบุญเป็นกุศล ตรงกันข้ามถ้าเราทำ หน้าที่ด้วยความรู้สึกที่ดี เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมันก็เป็นบุญ แม้กระทั่งให้อาหารสุนัขให้อาหารแมว มันก็เป็นบุญหมด ฟังเทศน์ฟังธรรมมันก็เป็นบุญใช่ไหมล่ะ ธรรมัสวนมัยอ่ะ บุญอันเกิดจากการฟังธรรม แล้วเมื่อทำบุญนี้ก็ต้องมีความสุขสิ แล้วทำไมมันไม่สุขอ่ะ ก็เพราะเราไม่ได้ทำ แบบทำบุญ เราทำไปเพราะไม่รู้จะทำอะไรนะ ดีกว่าอยู่เปล่าๆเปิดเครื่องรับฟังก็ ทำโน่นทำนี่ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง เขาเปิดเครื่องขยายเสียงก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ทั้งที่ธรรมะมันเข้าไปในหูแต่ว่าไม่ได้บุญ อันเกิดจากการฟังธรรม ใส่บาตรก็ รีบงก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  ใส่เสร็จก็ไปแล้ว ได้ใส่บาตร เหล่านี้เพราะทำบุญไม่ถูกวิธี มันก็เลยไม่ได้บุญ มันสักแต่ว่าทำ ที่เราเรียกว่าเจตนามันไม่ถูกต้อง ไม่ว่าทำอะไรที่เป็นประโยชน์ถ้าเจตนาถูกต้องเนี่ยมันเป็นบุญทั้งนั้นแหละ คำว่าเจตนาถูกต้องก็คือ ปลูก ฝัง ว่าเวลาจะทำอะไรต้องมีใจ เป็นฉันทะ พอใจในเรื่องที่ทำนั้น เป็นพื้นฐาน ชอบ ไม่ชอบก็ต้องหาทางให้มันชอบ เขาเรียกฉันทะ มีใจชอบมีใจรักเห็นประโยชน์ของเรื่องนั้น พอมีใจรักมีใจชอบเนี่ย มันจะเกิด ความสุข ความสุขมาจาก ฉันทะ คือวางใจชอบไว้ก่อน แต่มันไม่ใช่สุขทันทีนะ ความสุขมันเป็นผล มันเป็นเวทนา เวทนาก็คือการเสวยอารมณ์ เทศดีถึงจะสุข เทศไม่ดีบางทีมันก็ทุกข์นะ ระคายหู ไมหอน หมาเห่า อากาศร้อน แล้วมันจะสุขตรงไหนล่ะท่าน มันยังไม่สุข เพราะสถานการณ์มันไม่เอื้อให้เกิดสุขเวทนา ก่อนจะสุข ต้องมีความปลาบปลื้มใจก่อน ดีใจ เบิกบานใจ ความปลื้มใจเบิกบานใจเรียกว่าปราโมทย์บันเทิง จิตใจ ความบันเทิงใจ เป็นรุ่งอรุณของความสุข เป็นแสงเงินแสงทองของความสุข ถ้าอยากจะมีความสุขวัดกันก่อน ก่อนที่จะได้อะไรมาเนี่ย เราเบิกบานใจดีใจตั้งความหวังตั้งตารอไหมล่ะ ถ้าเราตั้งความหวังตั้งตารอ อยากจะพบคนรัก อยากจะพบลูกรัก อยากจะได้ฟังธรรม พอใกล้จะได้พบ หรือนัดกันแน่นอนว่าจะมาเนี่ย เราเกิดดีใจปลื้มใจละ ความหวังใกล้จะเป็นจริง เขาเรียกปราโมทย์ เบิกบานใจ พอได้พบจริงขึ้นมานั่นแหละเป็นความสุข เพราะฉะนั้นปราโมทย์เป็นแสงเงินแสงทองก่อนที่ความสุขจะขึ้นมา ความสุขเหมือนพระอาทิตย์ ถ้าเราไม่ได้ตั้งตารอไม่ได้คิดถึงไม่ได้อยากทำ ถึงได้อะไรมาบางทีวางไว้เถอะ เขาเอาของขวัญมาให้แท้ๆนะ ไม่อยากได้ วางไว้ตรงนั้นนะ แต่สำหรับเด็กเนี่ย มันมีความหวังอยากจะได้ขนมอร่อยอร่อย รอคุณแม่กลับมาจากตลาด เห็นหิ้วอะไรมาตาลูกเป็นประกาย ยังไม่ทันรู้เลยว่าในห่อมีอะไรนะ เกิดปราโมทย์ เบิกบานใจ ถ้าไม่เห็นอะไรมันก็คง แห้งเหี่ยวใจวูบไปเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ความเบิกบานเนี่ย เป็นโหมโรงเป็นออกเหมือนกับเล่นลิเกมันจะต้องออกแขกก่อนความสุขจะมา พอ มีความเบิกบานใจแล้วเนี่ย ความสุขคือการได้ทานขนมจึงติดตามมา เขาเรียก ความเบิกบานใจว่าเป็นสังขารขันธ์ สิ่งที่เราปรุงแต่งสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ส่วนความสุขเวทนา เป็น เวทนาขันธ์ มันเกิดขึ้นโดยเหตุโดยปัจจัย ที่เหมาะสม เราสั่งมันยาก แต่สังขารคือสิ่งที่จิตสร้างขึ้นมาเราสั่งได้ จะดีใจจะเสียใจจะชอบไม่ชอบ มันอยู่ที่เรานะ แม้ขนมไม่อร่อยเด็กมันยังบอกอร่อยขึ้นมานะ ดี คิดขึ้นมาปรุงแต่งนะด้วยฉันทะคือชอบ แล้วก็สังขารขันธ์คือ เกิดปลื้มใจ เกิดปีติอิ่มใจ ดังนั้นฉันทะ จึงเป็นเหตุให้เกิดความปลื้มใจ ดังพระบาลีที่อาตมภาพ ได้ยกเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า ฉันทะวเสนะ ปามุชชังอุปัชชติ แปลว่าความเบิกบานใจปราโมทย์นะ ความปราโมทย์เบิกบานใจ เกิดด้วยอำนาจแห่งฉันทะ คนเราถ้าทำอะไรแล้วไม่มีฉันทะเนี่ย มันจะไม่เบิกบานใจ ตื่นเช้าไปใส่บาตรบังเอิญเห็นพระก็แวะซื้อใส่บาตรมันก็ อาจจะ ปราโมทย์บ้างไม่ปราโมทย์บ้าง แต่ถ้าคุณยายตื่นแต่ตีสี่นะ หุงข้าวเองนะ ตั้งตารอว่าพระจะมาหรือไม่มาเนี่ย ฉันทะใฝ่ใจชอบใจที่จะใส่บาตร ปรุงอาหารด้วยตนเอง ตักให้หลานพาขันข้าวไปนั่งรอพอพระมาในปลื้มใจนะ ก่อนตักบาตรก็ยกมือจบแล้วจบอีก บุพเจตนา เจตนาก่อนที่จะถวาย ดีเหลือเกิน เพราะฉะนั้นพอเห็นพระจะได้ใส่บาตรนี่ เบิกบานใจปราโมทย์เกิดแล้วล่ะ พอได้ใส่บาตรก็เกิดปีติเกิดความสุข ไอ้เกิดปีติอิ่มใจแหมมันสมใจนะ รอมาตั้ง ทั้งคืนได้ทำตามที่ต้องการ พอใส่บาตรเสร็จเรียกว่า มุญจนะเจตนาเจตนาขณะใส่บาตรเนี่ย เปี่ยมไปด้วย ปราโมทย์บันเทิงเบิกบาน ปีติอิ่มใจเราเรียกว่าปราโมทย์คือปลื้ม ปีติคืออิ่มใจปลื้มปีติ ท่านทำอะไรแล้วเกิดปลื้มปีตินี่ สุขกำลังมา ถ้ามันไม่มีปลื้มปีตินะทำแกนๆนะ ความสุข มันจะไม่เป็นผลตามมา เพราะฉะนั้นทำแล้วเกิดปลื้มปีติเป็นมุญจนะเจตนาในขณะใส่บาตร ใส่บาตรแล้วมีความสุข เพราะอะไร มันเกิดปัสสัทธิ แปลว่าความสงบ สงบมาจากอะไร มาจากได้ทำสิ่งที่ตั้งตารอนะ เขาเรียกสงบสุข ปัสสัทธิทำให้สงบแล้วปัสสัทธิพอสงบสุขมันจะเกิดเอง อย่างตั้งตารอจะพบ คุณพ่อคุณแม่ ท่านจะมาเยี่ยม ก่อนท่านจะมาถึงเราก็มีความหวังมีฉันทะ และพอโทรศัพท์มาใกล้ถึงแล้ว ปราโมทย์ ปลื้มใจแล้ว เห็นหน้ากันปีติลิงโลดใจไม่ได้เจอกันมาหลายปีตั้งแต่โควิดนะ ลิงโลดใจ อิ่มใจ เขาเรียกปีติสมใจที่แหมคิดถึงตั้งหลายปีนะ กว่าจะได้เจอหน้า มาจนได้ สมใจได้เจอหน้ากันปลื้มใจเขาเรียกอิ่มใจใช่ไหม หวังอยากคิดถึงอยากจะได้เจอมันหิวนะมันใจมันพร่องนะเพราะไม่ได้เห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่ มันยังเหมือนท้องกระเพาะมันว่างมันหิว ใจเรามันก็หิว หิวโหย พอได้พบสมใจมันเกิดปีติ พอก่อนจะพบนี่ดีใจก่อนปลื้มใจละ พบจริงเกิดปีติอิ่มใจ พออิ่มใจแล้วเป็นยังไง การรอคอยมันจบลงใช่ไหม ฉันทะที่อยากจะพบ มันได้สนองความต้องการคือฉันทะ พอได้พบฉันทะมันหยุดจบ ไม่กระวนกระวาย พอไม่กระวนกระวายเนี่ย มันเกิดความสงบใจ ความสงบใจนั่นแหละเป็นความสุข ที่เป็นผลจากความสงบคือสมใจ มันทุกสถานการณ์นั่นแหละ ลองนึกย้อนดูตัวเอง ที่เราสุขเพราะอะไร บางทีมันไม่สุขเพราะอารมณ์ค้างใช่ไหมล่ะ แม้นึกว่าจะให้ เงินเดือน2ขั้นนะ เจ้านายมาให้ยาหอม แล้วก็ฝันไปสิ จะได้2ขั้นจะได้เลื่อนตำแหน่ง พอได้ข่าวเท่านั้นแหละวันแหมตื่นเต้นนะ ปลื้มปีติปลื้มใจ บางทีนอนไม่หลับ ปลื้มใจก่อนเขาเรียกปราโมทย์ บันเทิงนะ ดูอะไรก็สวยงามมีความเบิกบาน ยิ้มไปทั้งวัน ว่าเราจะได้ วันหวยออกอะรู้สึกกันใช่ไหม ได้เลขเด็ดมานี่ถูกแน่ๆเลยนะ แม้ยิ่งใกล้วันออกนี่รวยแน่เลยใช่ไหม ปราโมทย์มันขึ้นนะ พอเขาประกาศเท่านั้นแหละ อารมณ์ค้างฝันค้างอะ แต่สมมุตินะ เขาประกาศเนี่ย เราก็เอา ไอ้สลากมาดูด้วย เลขแต่ละตัวที่เขาเริ่มอ่านเนี่ยมันตรงเป้งเป้งเป้งเนี่ย จนเหลือตัวสุดท้าย ปีตินะ มันไม่ใช่ปลื้มเฉยๆนะ และถ้าตัวสุดท้ายมันตรงเป๊ะเลยเนี่ยนะ โดดหัวชนฝาเลยนะถึงหลังคาเนี่ย เขาเรียกว่าปีติมันท่วมท้น พอปีติท่วมท้นไอ้ที่หวังไอ้ที่รอมา ครึ่งเดือนเนี่ยรอวันหวยออกเนี่ย ฉันทะใฝ่ใจตั้งใจจนกระทั่งถูกขึ้นมาเนี่ย การรอคอยด้วยฉันทะมันสิ้นสุด เมื่อการรอคอยสิ้นสุดเนี่ย มันสงบ สงบแล้วทีนี้แหละไอ้ความรู้สึกที่ต่อมานั้นเป็นความสุข ยัมปิดฉังนรพติตัมปิทุกขัง ปรารถนาสิ่งใดและไม่ได้สิ่งนั้นมันเป็นทุกข์ อารมณ์ค้าง แต่พอได้แล้วมันเป็นสุขเพราะว่ามันสงบ มันไม่ต้องมาคิดมาฝันมาวางแผนอีกแล้วจบ อย่างที่ท่านทั้งหลายเดินทางมาที่วัดเนี่ย มันก็อยู่ในกระบวนการนี้ ตั้งแต่มีฉันทะว่าวันนี้ พอใจที่จะไปวัดมากกว่าไปช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้า เจตนาว่าอยากจะไปทำบุญในวันพระ ถ้าเกิดว่ามี ตั้งใจแล้วอ้าวเตรียมการใช่ไหม เตรียมการเดินทางถ้าเกิดว่ามีใครมาขัดบอกให้ไปที่อื่นเนี่ย มันจะไม่สมปรารถนา ฉันทะที่เราตั้งไว้ไม่สมมโนรส มันยังค้างอยู่ ต่อเมื่อเรา นั่งรถเดินทางมา ในระหว่างทางถ้ารถติดอีกกลัวจะไปไม่ฟังเวลาที่พระท่านเทศน์ เกิดความเครียด ความเครียดเกิดจาก อุปสรรค ขัดขวางไม่ให้ฉันทะ ที่เราตั้งไว้ความพึงพอใจความหวัง มันสมมโนรส เราก็ต้องใช้ปัญญาวิมังสาฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามันจะมาเป็นขบวนนะ ฉันทะอยากมาฟังเทศที่วัด วิริยะตื่น แต่เช้าอยู่ไกลขับรถมา การลงมือขับรถนั่งรถมานี่เป็นวิริยะ คนที่ขี้เกียจไม่มีความเพียรนอนอยู่บ้านแล้วไม่มาหรอก พอมีวิริยะแปลว่าลงมือทำด้วยความเพียร แล้วถนนมันโล่งก็ขับมาสบายๆจดจ่อไม่เลี้ยวไปไหนเลยเขาเรียกจิตตะ มุ่งไปสู่วัดประยุรวงศาวาส ในระหว่างทางเกิดมันมีรถติดขึ้นมาอุบัติเหตุขวางถนน เราต้องใช้วิมังสา อิทธิบาทข้อที่สี่ทางไปสู่ความสำเร็จคือเป้าหมาย เราจะเลี้ยวไปทางไหนดีมีถนนแยกหรือยูเทิร์นหรือกลับไปใช้ถนนเส้นไหนวิมังสา ใช้ปัญญาสอบสวน ต้องดู GPS ต้องถาม Google Map เลือกทางเลือก นี่เรียกว่าวิมังสา แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจนกระทั่งมาถึงวัดทัน เวลาที่พระจะเทศน์ พอถึงแล้ว ไม่เครียดอ่ะ สงบอ่ะ ทันนัด จะมาพบใครที่วัดเวลานั้นเวลานี้มาทันเวลา สบายใจ พอเห็นเป้าหมายเราก็เกิดปราโมทย์ ดีใจ ได้ ฟังเทศฟังธรรมสมใจก็ปีติ และสิ่งที่ตั้งใจ เจอปัญหาระหว่างทางลืมหมดเลย เพราะ เรา บรรลุสิ่งที่ปรารถนาเกิดความสงบสุข กระบวนการขั้นตอนมันก็เป็นอย่างนี้
การที่เราจะมีความยินดีหรือมีความยินร้ายอย่างไรก็ตามครับในชีวิตประจำวันเรานั้นเราจะมีทั้งสองส่วนคือทั้งความยินดีและความไม่ยินดีนะครับดังที่พระเดชพระคุณได้กล่าวไปแล้วเราสามารถที่จะเลือกนำมาใช้ในชีวิตประจำวันว่าสิ่งใดบ้างที่เราสามารถนำมาใช้ได้และทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขครับการที่จะมีความสุขก็เริ่มต้นจากตัวเราเองนี่แหละครับในการที่จะมีความสุขแล้วแผ่ความสุขไปให้ผู้อื่นเมื่อเรามีความทุกข์คนอื่นเขาก็ไม่ได้ทุกข์กับเราแต่เราทุกข์คนเดียวครับแต่ถ้าหากว่าเรามีความสุขคนอื่นก็สุขกับเราด้วยนะครับนี่คือหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเชื้อชาได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอย